สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ จะพาเข้าทำรายการเรื่องของการจ่ายบิล ค่าชำระค่าบริการต่างๆผ่านระบบ Mobile Banking ของธกส.หรือว่ารู้จักในนามของ BAAC Mobile นะครับเมื่อเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ จ่ายบิลนะครับตรงนี้เนาะกดที่จ่ายบิลนะครับ ในระบบนี้ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่ทางธนาคาร ได้กำหนดไว้ว่าจะสามารถชำระอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Triple T Broadband TOT การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทสยามคูโบต้าศรีสวัสดิ์ Power AIA AIS การไฟฟ้านครหลวงนะครับเราก็เลื่อนไปเนาะนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราเลือกในส่วนที่มีอยู่ในระบบแล้วก็กดไปในที่นี้จะพาเข้าทำรายการในส่วนของ AIS เป็นการชำระค่าบริการนะครับเราไม่ต้องเดินทางไป ที่ที่ทำการของ AIS นะครับหรือที่อื่นเราสามารถทำรายการบนมือถือของท่านได้เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้คือกรณีชำระรายเดือนนะครับกดไปที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ท่านจะชำระ พอกดเสร็จครับก็อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยครับว่าเบอร์ที่ จะชำระถูกต้องไหมครับ เมื่อเห็นว่าถูกต้องก็กดไปที่เสร็จนี้นะครับ พอกดเสร็จแล้วเราก็กดต่อไปนะครับ ระบบก็จะวิ่งขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับถ้ากรณีเป็นการชำระ ที่ มีกำหนดว่าจะต้องชำระเท่าไหร่นะครับระบบก็จะขึ้นให้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็อาจจะบันทึกความจำไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับว่าจะบันทึกว่ายังไงนะครับ แล้วก็บันทึกว่า เป็นการ จ่ายบิล เราก็ว่าไปเนาะ จ่ายบิลโทรศัพท์ นะครับก็พิมพ์ให้มันถูกต้อง เพื่อเอาไว้ดูนะครับ โทรศัพท์เดือนอะไรก็ว่าไปนะครับ เราจะได้มีข้อมูลไว้ดูนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะไปตั้งรายการไว้ล่วงหน้าได้นะครับ เราจะชำระวันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับเราสามารถตั้ง ได้ในที่นี้เราจะชำระเลยนะครับจะได้ไม่ เสียเวลาในการใช้โทรศัพท์นะครับ เราก็กดตรวจสอบรายการก่อน ในระบบก็จะบอกว่าหมายเลขของ โทรศัพท์ที่ท่านต้องชำระนะครับเป็นเบอร์นี้ เป็นมูลค่าที่ต้องชำระตัวนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมธรรมดาเนาะ ค่าธรรมเนียม10 บาทนะครับถ้าโอเค เราก็สามารถที่จะยืนยันผ่านระบบ ไปได้เลยนะครับว่าเอาละนะครับหมายเลขที่เราต้องการชำระนี่ถูกต้องแล้วก็กดยืนยัน เมื่อ ระบบ ที่เรากดว่ายืนยันมันก็ต้องมีการใส่ รหัสนะครับในรหัสที่นี้ก็ขออนุญาตตัดไปก่อนเนาะ ครับหลังจากที่เมื่อเราทำรายการเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะขึ้น เป็นการ ดำเนินการจากบัญชีของเราไปยังบริษัท AIS หรือว่าบริษัทที่เราจะทำการชำระนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ผู้ใช้แล้วก็ จำนวนเงินนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับส่วนท่านใดที่จะ แชร์สลิปไปให้ดู ก็สามารถทำได้หรือจะไปบันทึกที่รายการโปรดก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ ทางธกส.เองเขามีการพัฒนาระบบในการเพิ่มรายการโปรดโดยอัตโนมัตินะครับก็สามารถที่จะไปเพิ่มรายการได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อรายการนะฮะสมมติว่าเราจะตั้งชื่อรายการเป็นที่นี้ชำระค่าบริการ ค่าโทรศัพท์ชำระค่าโทรศัพท์เนาะ ลองพิมพ์ดูนะครับ ชำระ ค่าโทรศัพท์ เซตนะครับแล้วก็บันทึก มันก็จะเข้าสู่ระบบของการ จะทำรายการโปรดนะครับ ทีนี้เราไปดูว่าในส่วนของรายการโปรดเพิ่มมาจริงไหมนะครับเราก็เข้าไปดูนะครับไปดูทั้งหมดเนาะนะครับ มันก็จะมีอันนี้ก็กรณี มาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นรายการโปรดนะครับชำระค่าโทรศัพท์รายเดือนตัวนี้ ก็เป็นข้อมูลนะครับที่จะถ่ายทอดให้กับ ท่านที่ ต้องการใช้พื้นที่โทรศัพท์นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปชำระค่าบริการ ที่อื่นไกลนะครับเราสามารถใช้โทรศัพท์ มือถือของเรานะครับทำดำเนินการในเรื่องของธุรกรรมต่างๆผ่าน Mobile Banking นะครับโดยเฉพาะ BAAC Mobile ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กับ ช่องบ้องไฟแสน Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม